ล่าสุดค่ะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงาน Golden Globe ที่น้องลิซ่าจะเข้าร่วมค่ะและปีนี้นะคะปังสุดๆไปเลยเพราะว่าน้องลิซ่าของเรานะคะจะเข้าร่วมงานแล้วก็ยังรับเลือกให้ประกาศรางวัลในงาน Golden Globes ครั้งที่ แปดสิบสาม นี้อีกด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเต้าลิศซึ่งแอดได้ทราบเวลาไทยที่ชัดเจนมาแล้วนะคะเพื่อนๆรอติดตามน้องลิซ่าไปพร้อมกันสำหรับประเทศไทยของเราคือวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมเวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะแล้วก็เขาก็จะมีลิงก์ไลฟ์นะคะเพื่อนๆรอติดตามกันได้เลยแต่ว่าเวลาที่น้องลิซ่าออกงานเนี่ยมันจะมีทั้งคลิปที่เป็นโซเชียลเลยนะคะก็รอติดตามช่องทางหนึ่งไปหวีดน้องลิซ่าที่หน้า X กันแล้วก็จะมีที่เขามีการไลฟ์ผ่านที่ช่อง Official ของเขานั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ปีนี้นะคะที่มีการ confirm เนี่ย Golden Globes นะคะครั้งที่ แปดสิบสาม มีศิลปินหลายท่านมากๆแล้วก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการที่ค่อนข้างที่จะใกล้ถึงวันแล้วล่ะค่ะมีตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยดูจากรายชื่อแล้วที่หน้า ไอ จี ของเขาเนี่ยมีการประกาศรายชื่อศิลปินออกมาต้องใช้ถึง สามสี่ โพสต์นะทุกคนถ้าอยากทราบนะคะก็แวะไปชมกันได้แล้วก็คนที่เคยทำงานร่วมกันกับน้องลิซ่ามาหนึ่งในนั้นก็จะมีคุณแม่ปริยังกานะคะบุการีของเรา brand am ที่ร่วมงานกันนั่นเองนะแล้วก็มีป๋าสนุปด็อกด้วยนะคะเนี่ยเออมีแต่ตัวพ่อตัวแม่ไปอนาเดอร์มาสนะคะ House Ambassador เอ่อลุยวิตองกับน้องลิซ่าก็ไปด้วยค่ะคุณชาลี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ก็ไปนะคะโอ้โหตัวพ่อตัวแม่ไปเยอะมากมายค่ะเพราะว่างานนี้เป็นงานสำคัญนั่นเองนะจ๊ะและน้องลิซ่าของเราจะได้รับเกียรตินะคะขึ้นไปประกาศรางวัลปังมากๆ แปดโมงเช้า สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอติดตามน้องลิซ่าได้เลยค่ะเรียกได้ว่าเปิดปี สองพันยี่สิบหก มานะคะน้องลิซ่าก็เล่นใหญ่มากนะคะพอออกงานแรกก็ลูกโลกทองคำเลยนะคะเนี่ยให้ขึ้นไปประกาศรับรางวัลในงานเรามีซีนอยู่แล้วครั้งที่ แปดสิบสาม นะคะน้องลิซ่าเสิร์ฟตั้งแต่ต้นปีอีกละแล้วก็คาดว่าดูเหมือนว่าจะเสิร์ฟรัวๆนะคะในปี สองพันยี่สิบหก เพราะว่าตัวอย่างเช่นพี่เจนนี่ BLACKPINK ของเราเนี่ยก็มีการรับงานรัวๆๆนะคะพวกคอนเสิร์ตต่างๆน้องลิซ่าก็น่าจะทยอยตามมาตามมานั่นเองนะดังนั้นสิ่งที่ทุกคนนะคะมีการคาดเดากันว่าเอ๊ะทีมของน้องลิซ่ามีการบินไปโน่นนี่นะช่างผมช่างเล็บคือไปกันหมดทีมเลยนะคะล่าสุดประกาศแล้วจ้าว่าน้องลิซ่าจะไปงานนี้ค่ะลูกโลกทองคำรอติดตามได้เลยนะคะ